เคล็ดลับการดูพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จที่ไม่ได้ผ่านการใช้ ผิวพระมีแป้งโรยพิมพ์บางเบา ตามผิวพระจะมีคราบน้ำมันตังอิ๋วสีออกน้ำตาล ดูฉ่ำๆมันๆ เมื่อส่องดูจะเห็นมวลสาร กากดำเม็ดแดงก้อนขาวกรวดเทาก้านธูป ริ้วรอยความเก่าถึงยุคอย่างเป็นธรรมชาติ ด้านหน้ามีการยุบ การย่น การหดตัวลงไปของก้อนผงพุทธคุณ เส้นซุ้มและวงแขนมีการยุบตัว บริเวณขอบด้านข้างและด้านหลัง ผิวพระปริแยกแบบธรรมชาติ รอยปูไต่รอยหนอนด้น มีให้เห็นไม่มากก็น้อย พระแท้ดูพิมพ์ดูเนื้อ ดูมวลสารดูธรรมชาติดูความเก่าราบรื่นสบายตา